มีการสกรีนคำว่า Wildtrak ด้วยหลังคาเขาจะเป็นตัวนูนขึ้นมาจากตัวรถแบบนี้ นี่ก็ตกแต่งคำว่า Wildtrak มาด้านข้าง อันนี้เดิมๆนะไม่ได้แต่งเพิ่มนะครับ 265 50 R 20 นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Bas fam car นะครับ และวันนี้ผมพาทุกคนมาเจอเจ้าตัวเด็ดตัวดังของ Ford product ใหม่จากทาง Ford มาเลยนะครับ ราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ 1,899,000 บาทนะครับผม คันนี้เป็นรถรุ่นอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คันนี้ก็คือ Ford Everest wildtrak เป็น product ใหม่ของทาง Ford ประเทศไทยนั่นเองนะครับ แล้วมาดูที่กระจังหน้ากันเลยนะครับ กระจังหน้าเป็น Raptor FORD มีคำว่า Wildtrak ติดอยู่ตรงนี้เป็นอะคริลิกนูนขึ้นมาทำให้ดูมีมิติขึ้นนะครับ แล้วตัวนี้เป็นสีดำเนี่ยด้านๆนิดนึงนะครับไม่ใช่สีดำเงานะ แต่ว่าอันเนี้ยกระจังหน้าคือความพิเศษคือลูกค้าสั่ง request มาแบบดำตัดขาวขาวตัดดำให้มันดูแบบเข้ากับรถหน่อยเพราะรถเป็นสีขาวมุก ผมลืมบอกไปนะครับ สีขาวมุกคันนี้นะฮะนี่เพิ่มเงิน 12,000 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วตัวนี้มีระบบอะไรบ้างการตกแต่งเป็นยังไงด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาด้านในเดี๋ยวผมพาดูเลยเพราะผมไม่เคยรีวิวเลยนะครับ Everest wildtrak ตัวนี้อันดับแรกเลยนะครับ เจ้า Everest wildtrak อาจจะดูง่ายๆด้านหน้าเขาจะเป็นกันชนตัว H แบบนี้สีเป็นแบบนี้เทาดำเห็นไหมครับ มันจะเป็นตัว H แบบนี้เลยนี่คือสัญลักษณ์ของ Everest wildtrak นั่นเองนะครับแล้วข้างหน้าเขามีเซ็นเซอร์มาให้ถึง 6 จุดด้วยกัน มีตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็มีเรดาร์มาให้เรดาร์ตัวนี้เป็นเรดาร์ Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับ ความเร็วแปรผันตามคันหน้า คันหน้าจอดจอดตามคันหน้า คันหน้าออกตัวออกตัวตามคันหน้านั่นเองนะครับและต่อมาคันนี้มีกล้องรอบคันให้ ตรงนี้จะเป็นกล้องด้านหน้านะครับ เวลาปัดน้ำฝนตรงนี้มีการทำความสะอาดเลนให้ เวลาเราดึงกดปัดน้ำฝน บอกเลยว่าอุปกรณ์ไฮเทคช่วยเหลือครบครันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันครับ มาดูฝั่งนี้เลย นี่คันนี้ลูกค้าแต่งนี่เห็นไหมเป็นล้อก้านวายมาเลยนะครับ เป็นสีดำนะ อันนี้เป็นสีดำเงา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 ออกด้านๆนิดนึงครับ อันนี้มากับยางโตโยไทนะครับ ยางโตโยไทตัวนี้มาดูใกล้ๆครับ ตรงนี้ซีรีส์ยางของเขาจะเป็นนี่ครับสเปคอยู่ในนะเดี๋ยวผมหาก่อนตรงนี้ครับ265 50 R 20นั่นเองนะครับผมโทษทีมันเป็นสีฟ้าๆมองไม่ค่อยเห็นนะ อันนี้ผมเอาให้ดูนะครับ เป็น 2 อันนี้ถ้าพูดง่ายๆเป็น 265 50 ขอบ 20 นั่นเองนะครับแล้วก็คิ้วล้อตัวนี้เป็นคิ้วล้อเดิมๆจากโรงงานมาเลยนะครับ เป็นสีเทาดำแบบนี้เลยสำหรับเจ้า Everest wildtrak ตัวนี้นะครับ นี่หูกระจกก็ยังเป็นเหมือนเจ้า Wildtrak นั่นเองนะครับ จะเป็นหูกระจกแบบสีตัดกับตัวรถก็คือเทาดำนะครับ แล้วก็มีกล้องมองรอบคันด้านซ้ายมาให้นี่ ด้านขวาก็มีด้านหลังก็มีด้านหน้าก็มีครบเลยนะครับ ความพิเศษอีกอย่างเลยที่ Everest Titanium ไม่มีก็คือราวหลังคาเขาจะเป็นตัวนูนขึ้นมาจากตัวรถแบบนี้ สามารถทำให้ยึดอุปกรณ์ยึดของยึด rack ได้ดีมากครับ บอกเลยว่าใช้งานเขาเรียกว่าอะไรอรรถประโยชน์อะครบทุกอย่างเราจะยึดอะไรก็แล้วแต่ของแต่งหรือว่าจะเป็นเต็นท์หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ เวลาล็อกรถกดอย่างนี้นะครับ นี่จะมีแป้นกดให้ เวลาปลดล็อกรถเราแค่คล้องมือแค่นั้นเอง ตัวรถก็จะปลดล็อกรถให้นะครับ เพราะเป็นกุญแจ Keyless Immobilizer นะครับ ตรงนี้ก็ตกแต่งคำว่า Wildtrak มาด้านข้าง อันนี้เดิมๆนะไม่ได้แต่งเพิ่มนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ bi-turbo ครับ 210 แรงม้านะครับ 500 แรงบิดนิวตันเมตรนั่นเองมาดูด้านในครับ ไม่เป็นการเสียเวลา คันนี้มี blind spot ด้วยนะ ผมลืมบอกอ่ะมาดูด้านใน ห้องโดยสารจะตกแต่งเป็นเดินด้ายส้ม และมีไฟ ambient light รอบคันมาให้นะครับ นี่เลยสวยมากนะ หรูหราอย่างกับรถยุโรปนะครับ แต่คือตัวนี้ผมบอกว่าตอบโจทย์สไตล์คนชอบลุยนะครับ เดี๋ยวผมไปขึ้นฝั่งโน้นนะอยู่ด้านนี้คนดูดูตามผมนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายนิดนึง วันนี้เร่งรีบนิดนึงครับ ตรงนี้เป็นเดินด้ายส้มเหมือนเจ้าพวงมาลัย Wildtrak เห็นไหมเดินด้ายส้มขอบอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เบาะมีการสกรีนคำว่า Wildtrak ด้วย นี่ firm เลยนะครับบอกเลยนะ ความพิเศษอย่างเลยที่ Everest เหมือน Everest 4x4 แล้วก็เจ้า Raptor คือเป็นชุดเกียร์ไฟฟ้า 10 speed นั่นเองนะครับ พิเศษยังไง เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ สตาร์ทเครื่อง ขึ้นมาขึ้นมา นี่มาดูเลย ผมพาคุณดูคุณ ลองปิดประตูดู นี่ฮะ สมมติว่าอยู่ในเกียร์ P นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแอร์หนึ่งนะฮะ ร้อนมากวันนี้อากาศ อยู่ในเกียร์ P เนี่ย แล้วสมมติว่าเราเป็นเกียร์ D ใช่ไหม เหมือนกับเราเผลอไผลจะเปิดประตูจะอะไรนะครับ เกียร์ไฟฟ้าตัวนี้จะช่วยทำงานโดยอัตโนมัติสมมติว่าผมเปิดประตูลืมเลย ไม่งั้นคุณได้เหมาเซเว่นแน่นะ ผมบอกเลยเปิดปั๊บ ชุดเกียร์ไฟฟ้าตัวนี้จะดันไปข้างหน้าเองให้โดยอัตโนมัติ เห็นไหมครับ นี่คือระบบความปลอดภัยที่สำคัญของเขาเลย หน้าจอก็ยังเป็นหน้าจอเจ้าตัว Raptor นะครับ นี่เลยเห็นไหมโหมดการขี่ก็จะมีนี่ครับ Drive Mode โหมดธรรมดา โหมดประหยัด โหมดลากจูง และโหมดถนนลื่น พิเศษเลยก็คือโหมดโคลนโหมดร่องนะครับ พร้อมกับโหมดทะเลทรายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อมาครับ ข้างบนจะเป็นไฮไลท์ของเขาเลยผมบอกตรง นี่ดูตรงนี้ครับ นี่ ชุดควบคุมแผง panoramic moonroof ตรงนี้เป็นม่านนะเห็นไหม นี่กดปุ่มนี้ควบคุมม่านนะครับโอเคคร่าวๆนะครับ ตรงนี้ก็จะควบคุมตัวเปิดกระจกได้ตัวหนึ่งเปิดเลยเห็นไหมครับ และความพิเศษของเขาอย่างสมมุติว่าเราไปต่างจังหวัดหรือว่าอะไรพวกนี้ปูที่นอนดูดาวดูอะไรได้เลยเด็กอาจจะเผลอไผล ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ นี่มือไปหนีบเห็นไหมครับ มีระบบกันหนีบให้โดย ปลอดภัยแน่นอน บอกเลยว่าแหย่มือขึ้นไปถ่ายวอล์กบางทีเผลอกดปิด เด้งกลับให้ครับ แม้กระทั่งม่านก็สามารถเด้งกลับให้นะครับผม และต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยนะครับ เราดูด้านหน้าเสร็จแล้ว เราไปดูด้านหลังกันนะครับ โอเค นี่ด้านหลังครับ ด้านหลังเปิดมาปั้งเป็นไงห้องโดยสารกว้างมากนะครับชุดควบคุมแอร์อยู่ตรงนี้ และเบาะตัวนี้เดินด้ายส้มเหมือนเดิมเลยเหมือนเอเวอเรสต์เป็นสไตล์ Everest wildtrak ก็คืออันนี้คือเดินด้ายของเขาอะจะสไตล์แบบ Wildtrak เลยเดินด้ายส้ม ทำให้มันดูออฟโรดและเท่มากขึ้นนะครับ ตอน 2 ก็จะประมาณนี้ก็เหมือนไทเทเนียมไม่มีอะไรต่างนอกจากเบาะนะครับ เบาะจะเป็นเจ้าตัว Wildtrak นั่นเองเดี๋ยวไปดูด้านหลังต่อ มาครับ ด้านหลังนี่เป็นไฟของ Ford Mustang นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นขีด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 เหมือนก้างปลาอย่างนี้เลยนะเท่มากนะอันนี้ พร้อมกับชุดครอบไฟหลังนี่ตัวครอบไฟหลังมีมาให้เลย พร้อมกับกล้อง 360 องศาด้านหลัง และเขียนคำว่า Wildtrak ตรงนี้ด้านล่าง เป็นสีดำ ดุดันมากแล้วก็4x4 ก็เป็นสีดำด้วยเป็นไง สวยมากนะครับ วิธีการเปิดไม่มีอะไรยากเหมือน Everest Titanium เปิดยังไงคันนี้เปิดอย่างนั้นเหมือนกันกดปุ่มระหว่างตัว R ตัว E นะครับ กดปุ๊บเปิดให้เลยแบบนี้นะครับ เบาะตอน 3 ของเขาก็ยังเป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ เพราะว่าโครงเอกลักษณ์ของ 4x4 แล้วข้างตรงนี้ก็ยังเดินด้ายส้มเลยนะเบาะตอน 3 เดินด้ายส้มด้วยคือสวยมากนะครับ ชุดยางอะไหล่ชุดเก็บอะไหล่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ สังเกตง่ายๆเลยอยู่ตรงนี้ นี่เป็นไง เก็บล้อไขล้อยางอะไหล่ไขได้จากตรงนี้นะครับ ปิดจากกุญแจก็สามารถทำได้ครับ เห็นไหมมีกันดีดมาให้เหมือนกัน ไม่ต้องกลัวไม่อันตรายแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับผมใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมจะมารีวิวรถอะไรเท่ๆอย่างนี้ให้ทุกคนดูอีกสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ